ครูมาช่วยค่ะวันนี้ยุคโควิดทำอะไรก็ไม่รู้ว่าจะไปลงทุนอะไรเงินก็ไม่มีงานก็ถูกลดเงินเดือนถูกแบบให้หยุดทำงานคุณจะเอาเงินไหนมาลงทุนเพราะฉะนั้นวันนี้นนถึงวันที่2 9ิมิถุนายนเท่านั้นนะคะใครอยากขายแบบไม่ต้องใช้ทุนเลยแม้แต่บาทเดียวมาค่ะมาพิสูจน์ว่าคุณจะรวยได้จริงไหมมาพิสูจน์ค่ะว่ากำไรชิ้นละยี่สอ่ะมันจะทำให้คุณมีทุนในการลงทุน พอหลังจากคุณปั้นเงินได้หลักพันคุณก็ลงทุนสมู่สิบก้อนโอเคหมคะยี่สิบาทคุณลองขายค่ะเก็บกําไรเล่นๆค่ะพอได้ครบ1,000บาทคุณขายอะไรก็ช่างนะคะทุกอย่างทุกตัวในแบรนด์ค่ะเรียนฟรีภาพให้ใช้ฟรีคลิปวิดีโอให้ใช้ฟรีไปทําทุกอย่างฟรีหมดค่ะมีข้อมูลให้ฟรีมีหน้าที่แค่ออกไปบอกเขาว่าชันคนหนึ่งก็ขายแบรนด์ว่าก้าวใจ๊ะแต่ คุณจะยังไม่ได้เป็นทีมงานของนุปก้าจนกว่าคุณจะเปิดบินนะคะโอเคนะเข้าใจตรงกันนะคะเราถือว่าเราเปิดโอกาสให้คนนอกมาเรียนการขายกับเราค่ะหลังจากที่คุณได้วิชาแล้วได้เงินด้วยไม่ใช่ได้วิชาอย่างเดียวได้เงินด้วยค่ะนะคะอมแม่เจ้าแค่มาเรียนขายของได้ถ้าคุณขายได้สิบชิ้นคุณได้สองร้อยบาทคุณคะเขามีแต่จ่ายค่าเรียนนะคะเขามีแต่จ่ายค่าเรียนแต่อันนี้เรียนเราได้ตัง พอคุณเรียนได้วิชาจากครูไปแล้วได้วิชาจากพี่น้องนพเก้าวแล้วได้วิชาการขายแล้วคุณจะไปขายอะไรเรื่องของคุณเลยบางคนออกไปขายเสื้อผ้าบางคนออกไปขายอาหารบางคนไปทําธุรกิจส่วนตัวบางคนมีไอเดียไปต่อยอดธุรกิจเยอะแยะมากมายนะคะคุณอย่าดูถูกเงิน20บาทเพราะเงิน20บาทไม่ใช่จํานวนยี่สิบาทแต่มันคือมูลค่ามหาศาลที่คุณจะได้มันค่ะคุณคิดดูนะคะว่า คุณจะทํำยังไงคะกับการที่คุณจะได้วิชาการขายออนไลน์ไม่ได้ง่ายนะคุณต้องลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะคุณเข้าแบรนด์ไหนคุณต้องลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะเขาถึงจะรับคุณเข้ามาแล้วคุณถึงจะได้เริ่มเรียนรู้แล้วเรียนรู้ก็ไม่รู้เขาสอนคุณหรือเปล่าเขาก็บอกแค่ว่าไปขายอ่ะไปโพสต์ไปโพสต์ทำคอนเทนต์จ้างทาภาพทําวิดีโอทําน่นทานี่คุณคะเงินทั้งนั้นเงินทั้งนั้นโอ้ทาวิดีโอก็ต้องใช้เงิน โอ้แม่เจ้าทําภาพก็ต้องจ้างภาพละ3ามสี่รอเชียวนะคะเออ2องยหสขั้นต่ำสอ0รอขั้นต่ำเลยนะคะคุณต้องใช้เงินล้วนๆเลยแต่วันนี้ค่ะแบรนด์ครูนี่ค่ะจะเปิดอิสระเลยให้คนนอกค่ะเข้ามาทดลองขายทดลองเรียนรู้เข้ามาเลยค่ะคุณจะสมัครกับใครก็ได้นะ,ะที่คุณถูกจริตสอนหน่อยนะคะไม่มีทุนค่ะขอเข้าห้องหน่อยนะคะเราจะมีห้องที่เกี่ยวกับคนไม่มีทุนนะคะ เราจะจัดห้องไลน์ไว้เลยคุณจะเป็นทีมงานใครก็ช่างแม่คุณจะเป็นใครก็ช่างแม่คุณจะพาคุณเข้าห้องนี้เพราะห้องนี้แม่คุณจะเอาภาพเอาทุกอย่างไปลงไว้ให้นะคะเราจะใช้ร่วมกันในห้องนี้